มีหลายคนเคยบอกไว้นะ ว่าจากตายดีกว่าจากเป็น แต่วันหนึ่งอะ วันที่มันเจอเข้ากับตัวเองจริงๆอะ เราอยากจะบอกคนที่เคยคิดแบบนั้นไว้นะ ว่าการจากเป็นอะ มันดีกว่าการจากตาย เพราะเราคิดถึงเขา เราก็ยัง สามารถเจอเขาได้อยู่ เราก็ยัง สามารถรู้ ได้ว่าเขา เป็นยังไงชีวิตเขาเป็นยังไง แต่ถ้าวันหนึ่งอะ เขาจากเราไปแบบ ไม่กลับมาอีกแล้วอะ จากกันไปแบบเราไม่สามารถเจอเขาได้อีกอะ เราไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง เราคิดถึง เราก็ไม่สามารถได้ยินเสียงเขาได้อีก สิ่งที่ทำได้ ก็ทำได้แค่ดูรูป ดูวิดีโอเก่าๆ พอเวลาผ่านไป ปีแรก เรายังจำกลิ่นเขาได้อยู่ ยังจำสัมผัสเขาได้อยู่ พอเข้าปีที่5พอเข้าปีที่10ความทรงจำบางอย่างมันก็จะค่อยๆเลือนหายไป กลิ่นเขาที่เราเคยจำได้ สัมผัสเขาที่เราเคยจำได้ ถึงเราไม่อยากจะลืม แต่สุดท้ายแล้วอะ เวลาและความทรงจำมันจะค่อยๆเลือนหายไปเอง แต่มันจะยังเหลือเศษเสี้ยวอยู่ในหัวใจ เศษเสี้ยวในความทรงจำที่เรายังจำได้ วันนี้ ถ้าเรามีคนที่เรารัก ทำทุกอย่างเถอะค่ะ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด พูดจากันให้ดีที่สุด ทำทุกวันให้มีความสุขที่สุด แล้ววันหนึ่งคุณจะไม่ได้เสียดายทีหลัง คุณจะไม่มานั่งเสียดาย ว่าฉันยังไม่เคยทำแบบนั้นกับเขาเลย ฉันยังไม่เคยไปที่นี่กับเขาเลย ทำทุกวันที่เหลืออยู่ให้มีค่ามากที่สุดนะคะ ทำทุกวันที่เหลืออยู่ให้มีความสุขมากที่สุดกับคนที่คุณรัก แล้วคุณจะไม่มานั่งเสียใจหรือเสียดายทีหลัง เชื่อเราเถอะ
ยังอยู่ ยังงดงามอยู่ แต่ก็รู้ไม่มีทางหวน ฉันยังรักเธอ แม้เราจะเคยรักกันเท่าไร เรื่องราวความสุขเหล่านั้นก็แค่เมื่อวาน
แค่เมื่อวาน
ต่อให้รักมากเท่าไร ก็ไม่อาจจะย้อนให้